อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่ว่าใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ สู่สวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้
มาสดๆร้อนๆนะคะอาจจะไม่เพราะบ้าง 24 สิงหาเป็นวันดี ทุกท่านเจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันมาลัย พวงมาลัยนะคะ ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแคว้นแดนไกล จงบันดาลให้แขกทุกท่านที่มาจงถาวรวัฒนา อยู่ดีกินดีขออย่าได้มีทุกโศกโรคภัย คลาดแคล้วอันตรายสิ่งมีภัยอย่าได้มีมา บ้านไทยและแขกทุกท่าน ประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้ดังใจ ปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาดังสายคงคาไหลมาไม่ขาดเลย ดังสายคงคา ไหลมา ไม่ขาดเลย
ถ้าจะพูดอะไรกับคุณตาคุณยายขอพูดจากความรู้สึกแล้วกันนะคะ คือเรามาที่นี่เป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็ได้เจอคุณตาคุณยายที่น่ารักมากเลยอะ แล้วก็แบบร่วมกิจกรรมกับเรายิ้มให้เราตลอดเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เรา ประทับใจมากนะคะ นอกจากวันนี้มาทำกิจกรรมส่งความสุขเลี้ยงอาหารกลางวันเราก็ยังจะมี เงินบริจาคที่ทางเพจบ้านอาหารไทยกับเพจต้นบุญนะคะที่ร่วมบุญมาทางครั้งนี้ทั้งหมดเนี่ย275 คนนะคะ275 ท่านแต่ที่มาได้ในวันนี้คือ 5 ท่านนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นตัวแทนที่จะส่งมอบ เงินบริจาคนี้ให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะ ขอบคุณคุณตาคุณยายจริงๆนะคะตอนนี้พูดไม่ได้
วันนี้ประทับใจมากค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ แล้วก็ได้เห็น คุณตาคุณยายทุกท่านนะคะ ยิ้มมีความสุขก็อยากให้แข็งแรงแล้วก็มีความสุขไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะในนามตัวแทนศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุวาสนาเวชก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณนะคะทางเพจบ้านอาหารไทยนะคะแล้วก็เพจต้นบุญด้วยนะคะที่ให้ความกรุณานะคะทางศูนย์แล้วก็ ผู้สูงอายุกับทางศูนย์ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาจัดกิจกรรมนะคะมาเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะแล้วก็มีการสิ่งของเนี่ยบริจาคให้กับทางเราด้วยนะคะก็เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะมีคุณยายหนึ่งท่านนะคะจะขออนุญาตได้ ทราบว่าเป็น ร้องเพลงให้กับทางคณะนะคะ
ผมนายชัยพรพงษ์พยัคฆ์ เป็นผู้แทนของผู้สูงอายุที่บ้านพัฒนาเวชนี้นะครับ อย่างไรพวกเราขอกราบขอบพระคุณเพจบ้านอาหารไทยนะครับ ที่ได้มาจัดกิจกรรมดีๆมาเลี้ยงอาหารและยังมอบรางวัล จัดกิจกรรมที่ พวกเราได้มีความสุขสนุกมาก นอกจากสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะอวยพรให้ นอกจากจะกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและพุทธคุณพระองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาสนมหาเถระจงอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับจงมีอายุมั่นขวัญยืน มีพละกำลังที่ดี มีความสุขกายสบายใจ ตลอดไปนะครับขอบพระคุณมากครับครับ